มหัศจรรย์ เพียงเขียนตัวเลขต่อไปนี้ใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ของคุณ รับรองว่าคุณจะไม่มีวันเงินขาดมืออีกต่อไปอย่างแน่นอน สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ ถ้าเงินไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปสำหรับคุณล่ะ หลับตาสักครู่แล้วจินตนาการดูคุณตื่นขึ้นมาในตอนเช้า โดยไม่ต้องเช็คยอดเงินในบัญชีธนาคารของคุณ บิลทุกใบได้รับการชำระแล้วหนี้สินไม่มีอยู่ และที่ดีที่สุดคือ เงินยังคงไหลมาอย่างไม่คาดคิด ราวกับว่ามีกระแสแห่งความมั่งคั่ง ที่มองไม่เห็นถูกเปิดใช้งานในชีวิตของคุณตอนนี้ ลองคิดดู ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างไร บางทีคุณอาจจะได้เดินทางไปยังสถานที่ในฝันของคุณ ไปเยี่ยมชมวัดศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทย โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายใด หรืออาจจะลงทุนในสิ่งที่คุณต้องการมาโดยตลอด หรือเพียงแค่สัมผัสถึงความสงบของจิตใจ เมื่อรู้ว่าความมั่งคั่งหลั่งไหลมาให้คุณอย่างเป็นธรรมชาติ แต่แล้วก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวของคุณว่า ฟังดูดีเกินกว่าจะเป็นจริงได้ มีแต่คนรวยหรือคนโชคดีเท่านั้น ที่ใช้ชีวิตแบบนี้ แล้วถ้าฉันบอกคุณว่า ความร่ำรวยไม่เกี่ยวกับโชคเลย แต่เกี่ยวกับพลังงานล่ะ มากไปกว่านั้นยังมีความลับโบราณ ที่ถูกถ่ายทอดโดยปรมาจารย์ทางจิตวิญญาณ จากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งสามารถปลดล็อกกระแสเงินในชีวิตของคุณได้ มีเพียงไม่กี่คนที่รู้จักเทคนิคนี้ แต่ผู้ที่นำไปใช้ล้วนรายงานว่าพวกเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างน่าอัศจรรย์ เงินที่ไม่คาดคิดปรากฏขึ้นมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ โอกาสทางการเงินเข้ามาโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า อุปสรรคทางการเงินที่เคยมีอยู่ หายไปอย่างไร้ร่องรอย และที่ดีที่สุดคือไม่มีอะไรซับซ้อนเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย มันเป็นเพียงการปรับแต่งพลังงานเล็กน้อย ที่คุณสามารถทำได้ทันทีตอนนี้ ใช่แล้วมันเป็นสิ่งที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ และทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับตัวเลข3ตัว ที่เฉพาะเจาะจง ซึ่งเมื่อใช้ให้ถูกต้อง จะมีพลังในการเปลี่ยนแปลงคลื่นพลังงานทางการเงินของคุณ และเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของคุณกับเงิน แต่ก่อนที่เราจะเปิดเผยตัวเลขเหล่านั้น เราต้องแจ้งให้คุณทราบถึงคำเตือนที่สำคัญมาก ตัวเลขตัวที่3ที่เรากำลังจะบอกคุณนั้นทรงพลังที่สุด พลังงานของมันแข็งแกร่งมาก จนหากใช้ผิดวิธีอาจทำให้กระแสเงินของคุณถูกปิดกั้นได้ ดังนั้นโปรดตั้งใจฟังจนจบวิดีโอนี้ตอนนี้เรามีความท้าทายพิเศษสำหรับคุณ หากคุณต้องการเปิดใช้งานพลังแห่งความมั่งคั่ง และปล่อยวางจากความยากลำบากทางการเงิน ให้คุณพิมพ์ลงในความคิดเห็นตอนนี้ว่า ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความร่ำรวย อาจฟังดูเป็นเรื่องง่ายๆ แต่จริงๆแล้วมันทรงพลังกว่าที่คุณคิด เมื่อคุณพิมพ์ข้อความนี้ คุณกำลังส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังจักรวาล และไปยังจิตใต้สำนึกของคุณเองว่า คุณพร้อมที่จะรับเงินและโอกาสใหม่ นอกจากนี้เมื่อคุณแสดงความคิดเห็น คุณกำลังเปิดใช้งานหนึ่งในหลักการที่สำคัญที่สุดของพลังทางการเงิน นั่นคือเจตนา คนส่วนใหญ่มักเสริมสร้างความขาดแคลนโดยไม่รู้ตัว พวกเขาพูดซ้ำๆกับตัวเองว่าเงินหายาก สิ้นเดือนนี้ทีไรไม่มีเงินเหลือเลย ฉันจนแต่มีความสุข ความเชื่อเชิงลบเหล่านี้เป็นสิ่งที่ปิดกั้นกระแสเงินในชีวิตของคุณ สิ่งที่หลายคนไม่เข้าใจคือความคิด และคำพูดเป็นตัวกำหนดความเป็นจริงของคุณ หากคุณต้องการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทางการเงินของคุณ สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือ เปลี่ยนแปลงแนวคิด และวิธีที่คุณพูดเกี่ยวกับเงิน ดังนั้นพิมพ์ลงในความคิดเห็นตอนนี้ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความร่ำรวย นี่เป็นก้าวแรกในการปรับพลังงานของคุณ ให้สอดคล้องกับความมั่งคั่ง และตอนนี้เราก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยการเปิดเผยตัวเลข3ตัวที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตทางการเงินของคุณ ความจริงเบื้องหลังความมั่งคั่ง สิ่งที่ไม่มีใครบอกคุณ ก่อนที่เราจะเปิดเผยตัวเลข3ตัวแห่งความมั่งคั่ง เราต้องถามคุณสักข้อหนึ่งก่อนว่า คุณเคยสังเกตไหมว่า ทำไมบางคนถึงดูเหมือนสามารถดึงดูดเงินมาง่ายดาย ในขณะที่บางคนต้องดิ้นรนอย่างหนักเพียงเพื่อพอจ่ายบิล มันดูไม่ยุติธรรมเลยใช่ไหม แต่สิ่งที่เราจะบอกคุณในตอนนี้ อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับเงินไปตลอดกาล เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับโชคเลย และมันก็ไม่เกี่ยวกับสิทธิพิเศษ หรือการทำงานหนักจนแทบไม่มีเวลาพัก ความแตกต่างที่แท้จริง อยู่ที่พลังงานที่แต่ละคนส่งออกไปเกี่ยวกับเงิน ความรู้สึกของคุณที่มีต่อความมั่งคั่ง วิธีที่คุณจัดกระเป๋าสตางค์ของคุณ และแม้แต่ความคิดที่คุณมีเกี่ยวกับเงิน ล้วนเป็นตัวกำหนดว่าความมั่งคั่งจะไหลเข้าหาคุณ หรือจะรั่วไหลออกจากมือของคุณ เหมือนเม็ดทราย และนี่คือรายละเอียดที่สำคัญที่สุด หลายคนคิดว่าแค่คิดบวก ก็เพียงพอที่จะดึงดูดเงิน แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่แค่นั้น หากพลังงานของคุณไม่สอดคล้องกับความมั่งคั่ง เงินก็ไม่สามารถอยู่กับคุณได้นาน และนี่คือเหตุผลที่ตัวเลข3ตัวนี้ทรงพลังมาก พวกมันไม่ใช่แค่ตัวเลขสูงๆ แต่เป็นรหัสพลังงานที่สามารถปรับโปรแกรมจิตใจของคุณให้เชื่อมโยงกับความมั่งคั่ง และปลดล็อกกระแสเงินของคุณอย่างถาวร แต่ระวังให้ดีแค่รู้ตัวเลขยังไม่พอ คุณต้องรู้วิธีใช้มันอย่างถูกต้อง เพื่อเปิดใช้งานพลังของมัน ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า เราจะเปิดเผยตัวเลขเหล่านี้ให้คุณทราบ พร้อมความหมายที่ลึกซึ้งของแต่ละตัว และวิธีใส่มันไว้ในกระเป๋าสตางค์ของคุณอย่างถูกต้อง เพื่อกระตุ้นพลังงานเงินที่ทรงอานุภาพนี้ และอย่าลืมตัวเลขที่3คือกุญแจสำคัญที่สุดในการปลดล็อกความมั่งคั่งของคุณ ดังนั้นอยู่กับเราต่อไป เพราะสิ่งที่เรากำลังจะเปิดเผยต่อไปนี้ อาจเป็นช่วงเวลาสำคัญของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของตัวเลข ศักดิ์สิทธิ์แห่งความมั่งคั่ง และวิธีการใช้มัน ตั้งแต่สมัยโบราณตัวเลขถูกใช้เป็นรหัสพลังงาน เพื่อดึงดูดโชคลาภการปกครองและความมั่งคั่ง ในพุทธศาสนาฮวงจุ้ยและประเพณีทางจิตวิญญาณต่างๆ ของโลกตะวันออก ศาสตร์แห่งตัวเลขบทบาทสำคัญในการปรับพลังงานของชีวิตให้สมดุล ตัวเลขแต่ละตัวมีคลื่นพลังงานเฉพาะตัว และเมื่อผสมผสานกันอย่างถูกต้อง มันจะสร้างสนามพลังแม่เหล็กที่ทรงพลัง สามารถดึงดูดเงินเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ และขจัดอุปสรรคที่มองไม่เห็น ซึ่งขัดขวางความมั่งคั่ง ปรมาจารย์ทางจิตวิญญาณของประเทศไทย ได้ศึกษารูปแบบตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งมาหลายศตวรรษ และพบว่าลำดับตัวเลขบางอย่างมีพลังพิเศษ ที่สามารถสิงคนให้จิตใจและความเป็นจริงของเรา ให้ตรงกับคลื่นพลังของเงิน และตอนนี้ถึงเวลาที่จะเปิดเผยตัวเลขเหล่านั้น ให้คุณทราบและบอกวิธีใช้มัน เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตทางการเงินของคุณ ตัวเลขแรกแห่งความมั่งคั่ง 168 ตัวเลขแรกที่คุณควรจดไว้ และเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ของคุณคือ 168 ในวัฒนธรรมตะวันออก 168 ถือเป็นตัวเลขศักดิ์สิทธิ์ และถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในตัวเลขที่ทรงพลังที่สุด ในการดึงดูดความมั่งคั่งที่ต่อเนื่อง แต่ทำไมมันถึงพิเศษขนาดนั้น มาดูความหมายของแต่ละตัวเลขกัน 1. หมายถึงการเริ่มต้นใหม่ ความเป็นผู้นำและความคิดริเริ่ม เป็นตัวเลขแห่งพลังในการสร้างสรรค์ความสามารถ ในการดึงดูดโอกาสและกำหนดความเป็นจริงของตนเอง หมายถึงความมั่นคงทางการเงิน ความสมดุล และความปลอดภัย ในศาสตร์ฮวงจุ้ย เลขนี้เกี่ยวข้องกับโชคลาภและความสำเร็จในธุรกิจ แต่เป็นตัวเลขสูงสุดของความมั่งคั่ง รูปแบบของมันคล้ายสัญลักษณ์ infinity แสดงถึงกระแสของเงินที่ไม่มีวันสิ้นสุด และเมื่อ 16 และ 8 รวมกัน พวกมันจะสร้างรหัสพลังงานที่ดึงดูดกระแสเงินอย่างต่อเนื่อง หมายความว่าโอกาสใหม่ๆจะปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเงินจะไม่มีวันหมด วิธีเปิดใช้พลังของ 168 ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าตัวเลขนี้มีความหมายอย่างไร แต่คุณต้องเปิดใช้งานมันอย่างถูกต้อง นำกระดาษสีขาวขนาดเล็กมาแผ่นหนึ่ง 2. ใช้ปากกาสีน้ำเงินหรือสีดำเขียนตัวเลข 168 ลงไป 3. พับกระดาษนี้อย่างระมัดระวังแล้วเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ของคุณ ในช่องที่คุณใส่เงินสด หรือบัตรธนาคาร แค่ท่าทางง่ายๆนี้จะช่วยปรับพลังงานของคุณ ให้ตรงกับคลื่นของความมั่งคั่ง และช่วยเปิดประตูสู่โอกาสทางการเงินใหม่ แต่เดี๋ยวก่อนนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ตัวเลขที่2แห่งความมั่งคั่ง 520 ตัวเลขที่2ที่คุณต้องมีในกระเป๋าสตางค์ของคุณคือ 520 รหัสพลังงานนี้ได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่นักธุรกิจและนักลงทุนในประเทศจีน เพราะเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นตัวเลขแห่งการดึงดูดความมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว แต่ละตัวเลขมีความหมายที่ลึกซึ้ง 5 หมายถึงการเปลี่ยนแปลงและการเคลื่อนไหว บ่งบอกว่าพลังงานของเงินกำลังไหลเวียน และอาจมาหาคุณได้ทุกเมื่อ 2 หมายถึงความสมดุลและความกลมกลืน ซึ่งช่วยให้ความมั่งคั่งคงอยู่ในชีวิตของคุณอย่างมั่นคง 0 ช่วยขยายพลังของตัวเลขก่อนหน้า ทำให้ความสามารถในการดึงดูด และสร้างความมั่งคั่งของคุณแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เมื่อคุณพก 520 ไว้ในกระเป๋าสตางค์ของคุณ คุณกำลังส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังจักรวาลว่า คุณพร้อมที่จะรับเงินในทุกรูปแบบ วิธีเปิดใช้งานพลังของ 520 1. บนกระดาษแผ่นเดียวกับที่คุณเขียน 168 ให้เขียน 520 เพิ่มลงไป 2. เก็บกระดาษแผ่นนั้นไว้ในกระเป๋าสตางค์ในช่องที่ใส่เงินสดของคุณ การกระทำง่ายๆนี้ช่วยเร่งการไหลเวียนของพลังแห่งความมั่งคั่งในชีวิตของคุณ แต่ยังมีตัวเลขที่ทรงพลังที่สุดเหลืออยู่อีกหนึ่งตัว ตัวเลขที่ 3 และทรงพลังที่สุดของความมั่งคั่ง 888 ตอนนี้คุณได้จดบันทึกตัวเลข2ตัวแรกไปแล้ว พลังงานของคุณเริ่มสอดคล้องกับความมั่งคั่งแล้ว แต่ยังมีชิ้นส่วนที่สำคัญที่สุดของปริศนานี้ที่ยังขาดไป ถ้าคุณเดินทางมาถึงตรงนี้ขอแสดงความยินดี นั่นหมายความว่าคุณมุ่งมั่นจริงๆที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตทางการเงินของตัวเอง แต่ก่อนที่เราจะเปิดเผยตัวเลขสุดท้ายนี้ เรามีคำถามให้คุณ คุณเคยสังเกตไหมว่าทำไมบางคนถึงโชคดีเรื่องเงินมาก พวกเขาสามารถปิดบิลที่มีกำไรได้อย่างง่ายดาย พวกเขาได้รับโอกาสทางการเงินโดยไม่คาดคิด เงินดูเหมือนจะไหลเข้าหาพวกเขาอยู่เสมอ ในขณะที่คนอื่นต้องดิ้นรนอยู่ในวังวนของหนี้สินและความขาดแคลน นี่ไม่เกี่ยวกับโชคเลย แต่เกี่ยวข้องกับพลังงานที่พวกเขาส่งออกไป และนี่คือเหตุผลที่ตัวเลขที่3นี้สำคัญมาก มันไม่เพียงแต่ดึงดูดเงิน แต่ยังสร้างสนามพลังแห่งความมั่งคั่งที่ยั่งยืน ป้องกันไม่ให้ความขาดแคลนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ ตัวเลขที่3และทรงพลังที่สุดของความมั่งคั่ง 888 ตอนนี้เรามาถึงจุดที่สำคัญที่สุดของเส้นทางนี้แล้ว หากคุณทำตามทุกขั้นตอน มาจนถึงตอนนี้พลังงานทางการเงินของคุณเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว แต่ยังมีชิ้นส่วนสุดท้ายที่ขาดไป ความลับสุดยอดที่จะช่วยให้ความมั่งคั่งไหลเข้าหาคุณอย่างต่อเนื่อง และไม่มีสิ่งใดขวางกั้นได้ และความลับนั้นก็คือตัวเลข 888 ทำไม 888 ถึงทรงพลังมาก ในศาสตร์แห่งตัวเลขนูโรจี เลข 8 เป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์เสมอ รูปร่างของมันคล้ายกับสัญลักษณ์ infinity แสดงถึงกระแสเงินที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ตอนนี้ลองจินตนาการว่าเลข 8 ซ้ำกัน 3 ครั้ง 888 เมื่อตัวเลขใดปรากฏซ้ำกันแบบนี้ พลังงานของมันจะถูกขยายออกไปอย่างมหาศาล ซึ่งหมายความว่า 888 ไม่เพียงแต่ดึงดูดเงิน แต่ยังช่วยให้ความมั่งคั่งไม่เคยหายไปจากชีวิตของคุณอีกต่อไป มันเป็นรหัสศักดิ์สิทธิ์แห่งโชคลาภและการขยายตัวของความมั่งคั่ง ไม่น่าแปลกใจเลย ที่นักธุรกิจมหาเศรษฐี และนักลงทุนหลายคน ใช้ตัวเลขนี้ในธุรกิจของพวกเขา หลายคนถึงกับเลือกที่อยู่เบอร์โทรศัพท์หรือทะเบียนรถที่มี 888 เพราะพวกเขาเชื่อว่ามันช่วยเสริมพลังของกระแสเงิน และความเจริญรุ่งเรือง แต่เพื่อเปิดใช้งานพลังนี้ในชีวิตของคุณ คุณต้องใช้ตัวเลขนี้ให้ถูกต้อง วิธีเปิดใช้งานพลังของ 888 ตอนนี้คุณมีตัวเลข 168 และ 520 จดบันทึกอยู่บนกระดาษของคุณแล้ว ถึงเวลาที่จะเพิ่ม 888 เพื่อปลดล็อกพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ไร้ขีดจำกัด ขั้นตอนที่ 1 เขียนตัวเลขด้วยเจตนาที่ชัดเจน ใช้กระดาษแผ่นเดียวกับที่คุณจดตัวเลขก่อนหน้า และเพิ่ม 888 ลงไปด้านล่าง สำหรับเขียนด้วยปากกาสีน้ำเงินหรือสีดำ เพราะสีเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ของความชัดเจน และการเชื่อมต่อกับจักรวาล ตอนนี้คุณได้เปิดใช้งานตัวเลขศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 3 แล้ว 168 เปิดช่องทางการเงิน ให้ไหลเข้าสู่ชีวิตของคุณ 520 เร่งการดึงดูดเงินและโอกาสที่ไม่คาดคิด 888 สร้างกระแสเงินที่ไม่มีสิ้นสุด และป้องกันไม่ให้ความขาดแคลนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เมื่อคุณเก็บกระดาษแผ่นนี้ไว้ในกระเป๋าสตางค์พลังงานของคุณจะถูกตั้งโปรแกรมใหม่ เพื่อดึงดูดความมั่งคั่งโดยอัตโนมัติ นี่คือก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเงินที่แท้จริงของคุณ ตอนนี้คุณได้เปิดใช้งานตัวเลขศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 3 แล้ว 168 เปิดช่องทางการเงิน ให้ไหลเข้าสู่ชีวิตของคุณ 520 เร่งการดึงดูดเงินและโอกาสที่ไม่คาดคิด 888 สร้างกระแสเงินที่ไม่สิ้นสุด และป้องกันไม่ให้ความขาดแคลนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เมื่อคุณเก็บกระดาษแผ่นนี้ไว้ในกระเป๋าสตางค์พลังงานของคุณจะถูกตั้งโปรแกรมใหม่เพื่อดึงดูดความมั่งคั่งโดยอัตโนมัติ นี่คือก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเงินที่แท้จริงของคุณ ตอนนี้เรามีคำถามสำคัญสำหรับคุณ คุณพร้อมหรือยังที่จะให้จักรวาลนำพาความมั่งคั่งมาสู่ชีวิตของคุณ ถ้าคุณพร้อมแล้วให้พิมพ์ในความคิดเห็นตอนนี้ว่าฉันเปิดรับความมั่งคั่งอย่างไม่มีที่สิ้นสุด การเขียนคำนี้ไม่ใช่แค่การแสดงออก แต่มันคือการส่งสัญญาณไปยังจักรวาล ว่าคุณพร้อมแล้วสำหรับความเจริญรุ่งเรืองอย่างแท้จริง ลองทำดูแล้วคุณจะได้เห็นพลังงานทางการเงินของคุณเปลี่ยนไปตลอดกาล ขณะที่คุณเขียนให้หลับตาสักครู่และจินตนาการถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง ลองนึกภาพว่าเงินกำลังไหลมาหาคุณจากทุกทิศทาง เห็นยอดเงินในบัญชีธนาคารของคุณเพิ่มขึ้น โดยไม่ต้องพยายาม สัมผัสถึงความสงบใจ เมื่อรู้ว่าคุณมีทุกสิ่งที่ต้องการ โดยไม่มีความกังวลทางการเงิน ยิ่งความตั้งใจของคุณชัดเจนมากเท่าไหร่ พลังในการเปิดใช้งานตัวเลขก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น ขั้นตอนที่ 2 วางกระดาษในตำแหน่งที่เหมาะสม ตอนนี้ให้พับกระดาษแผ่นนี้อย่างระมัดระวัง และใส่ไว้ในช่องเก็บเงินของกระเป๋าสตางค์ของคุณ อย่าปล่อยให้กระดาษยับหรือหลุดลุ่ย อย่าใส่กระดาษนี้ร่วมกับใบเสร็จค่าใช้จ่ายหรือหนี้สิน หลีกเลี่ยงการเก็บกระดาษนี้ไว้ในที่ที่รกหรือยุ่งเหยิง เคล็ดลับพิเศษหากเป็นไปได้ให้เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ของคุณ เป็นใบใหม่และเลือกใช้สีที่ช่วยเสริมพลังแห่งความมั่งคั่ง เช่นสีแดงเป็นสัญลักษณ์ของพลังและดึงดูดความมั่งคั่ง สีทองแสดงถึงความเจริญรุ่งเรือง และโชคลาภ สีน้ำตาลสร้างความมั่นคง และเสริมพลังทางการเงิน พิธีกรรมเพื่อเปิดใช้งานพลังแห่งความมั่งคั่ง ตอนนี้คุณได้จดบันทึกตัวเลขศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 3 ตัวแล้ว แต่ยังมีอีกหนึ่งขั้นตอนสุดท้ายเพื่อให้กระแสพลังงานของเงินไหลเวียนอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ในชีวิตของคุณ พิธีกรรมนี้เป็นกระบวนการที่ง่ายๆ แต่ทรงพลัง ซึ่งปรมาจารย์ทางจิตวิญญาณได้ถ่ายทอดกันมาหลายศตวรรษ ขั้นตอนที่ 1 ยืนยันความมั่งคั่งทุกวันทุกครั้งที่คุณเปิดกระเป๋าสตางค์ ให้มองไปที่กระดาษที่มีตัวเลข แล้วพูดกับตัวเองในใจ หรือออกเสียงดังๆว่าเงินไหลมาหาฉันอย่างง่ายดาย และอุดมสมบูรณ์ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งที่ไม่มีที่สิ้นสุด ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความเจริญรุ่งเรือง และความสำเร็จ นิสัยเล็กๆนี้จะช่วยปรับโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณ ให้ดึงดูดเงินโดยธรรมชาติ ขจัดความเชื่อเชิงลบ ที่อาจขัดขวางความมั่งคั่งของคุณ ขั้นตอนที่ 2 หลีกเลี่ยงความคิดด้านลบ หลายคนทำผิดพลาดโดยไม่รู้ตัว พวกเขาเปิดใช้งานตัวเลขแล้ว แต่ยังคงบ่นเกี่ยวกับปัญหาทางการเงิน จำไว้ว่าคำพูดและความคิดของคน สร้างความเป็นจริงของคุณ อย่าพูดคำเหล่านี้อีกต่อไป เงินหายาก สิ้นเดือนทีไรฉันไม่เคยมีเงินเหลือ ฉันจน แต่ฉันเป็นคนดี เพราะคำพูดเหล่านี้จะปิดกั้นพลังงานของความมั่งคั่ง จากนี้ไป ให้แทนที่ด้วยคำยืนยันเชิงบวกแทน เงินไหลมาหาฉัน จากแหล่งที่ไม่คาดคิด ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์ โชคลาภและโอกาสมาหาฉันโดยธรรมชาติ การทำความสะอาดพลังงานของกระเป๋าสตางค์อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญในการรักษากระแสพลังงานแห่งความมั่งคั่ง คือการรักษาความสะอาดของกระเป๋าสตางค์ของคุณ สิ่งที่คุณควรนำออกจากกระเป๋าสตางค์ทันที ใบเสร็จค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปแล้ว เป็นสัญลักษณ์ของเงินที่ออกไป บัตรธนาคารที่หมดอายุ ธนบัตรเก่าๆที่ขาดหรือยับเยิน สิ่งที่ควรเก็บไว้เพื่อกระตุ้นพลังแห่งความมั่งคั่ง ธนบัตรที่จัดเรียงอย่างเป็นระเบียบ บัตรธนาคารที่จำเป็นเท่านั้น กระดาษที่มีตัวเลขศักดิ์สิทธิ์3ตัว การจัดระเบียบง่ายๆนี้ จะช่วยสร้างพื้นที่พลังงานที่ดี และทำให้กระแสเงินไหลเข้ามาในชีวิตของคุณได้ง่ายขึ้น ความลับสุดท้ายการแบ่งปันพลังแห่งความมั่งคั่ง พลังของความมั่งคั่งจะยิ่งทวีคูณ เมื่อคุณแบ่งปันมันกับผู้อื่น ดังนั้นตอนนี้คุณได้รับความรู้นี้แล้ว ให้ทำสิ่งนี้เขียนในความคิดเห็น ตอนนี้ว่าฉันเปิดใช้งานพลังแห่งความมั่งคั่งแล้ว เมื่อคุณเขียนคำนี้คุณกำลังประกาศต่อจักรวาลว่าคุณพร้อมแล้วสำหรับความมั่งคั่ง ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ลองทำดูแล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่มหัศจรรย์ในชีวิตทางการเงินของคุณ สิ่งนี้จะช่วยเสริมพลังแห่งความตั้งใจของคุณ ในการดึงดูดความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์ นอกจากนี้แบ่งปันข้อความนี้กับคนที่คุณต้องการเห็นพวกเขาประสบความสำเร็จ เพราะเพียงแค่การแบ่งปันพลังงานแห่งความมั่งคั่งของคุณ จะถูกขยายออกไป และเปิดโอกาสทางการเงินใหม่ๆ ให้ปรากฏในเส้นทางของคุณ ตอนนี้คุณรู้จักตัวเลขแห่งความมั่งคั่งทั้ง3ตัวแล้ว 168 520 และ 888 และได้เรียนรู้วิธีใช้มันอย่างถูกต้อง มีเพียงคำถามเดียวที่ต้องถามตอนนี้ คุณจะลงมือทำทันที หรือจะปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไป ความจริงนั้นเรียบง่าย คนส่วนใหญ่ได้รับความรู้นี้แล้ว ไม่ทำอะไรเลย พวกเขาคิดว่ามันน่าสนใจ แต่กลับไปใช้ชีวิตเดิม วงเวียนอยู่ในวัฏจักรของความยากลำบาก ทางการเงินเช่นเดิม แต่ถ้าคุณมาถึงจุดนี้ นั่นหมายความว่าคุณพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงแล้ว อย่าผลัดวันประกันพรุ่งอีกต่อไป หยิบกระดาษขึ้นมาและเขียนตัวเลขศักดิ์สิทธิ์ทั้ง3ทันที เก็บมันไว้ในกระเป๋าสตางค์ของคุณให้ถูกต้อง พิมพ์ในความคิดเห็น ฉันเปิดใช้งานพลังงานแห่งความมั่งคั่งแล้วแบ่งปันข้อความนี้กับคนพิเศษของคุณ เงินไหลไปหาผู้ที่เตรียมพร้อมรับมัน และตอนนี้มันกำลังมุ่งหน้ามาหาคุณแล้ว การเปลี่ยนแปลงได้เริ่มขึ้นแล้ว ก้าวแรกในมือของคุณแล้ว ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ